สังกะสีชุบ กับเหล็กฉาก รวมแล้วอยู่ประมาณ 2,900 เหล็กยังเหลือนิดหน่อย ถ้าทำเป็นผ้าใบก็ 3-4 พันเหมือนกัน แต่ปีกว่าๆก็ขาด แต่นี่สังกะสีชุบสีนะ อะไร 10 ฟุต 10 ฟุตก็ 3 เมตร ชุบสีนะ ถ้ายังไม่ชุบสีก็จะถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ก็โอเคนะ เงิน 2,900 ได้ขนาดเนี้ย แล้วถ้ายาวไปเลยนะ ยาวไปถึงสุดนู่นเลย น่าจะประมาณ 5 35 น่าจะจบอยู่ที่ 15,000 นะ ก็ยังประหยัดนะ ถ้าจ้างเขาทำผมว่า ดีไม่ดีเป็นแสนนะ ก็โอเคนะ แข็งแรงดี จบครับ